สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่องปาเสอชะเง้อส่องผู้ วันนี้เราจะมารีวิวนิยายเรื่อง ขึ้นสวรรค์ทั้งทีต้องมีรัก นิยายเรื่องนี้นะคะมีทั้งหมดห้าเล่มจบ เป็นแนวเทพเซียนแล้วก็พระเอกคลั่งรัก เริ่มเรื่องมาเลยเนี่ยก็จะกล่าวถึงนายเอกของเรานะคะเซินชิงเสียนหรือประมุขเหรียญหัวแห่งโลกบำเพ็ญเพียรที่กำลังจะก้าวขึ้นสู่ความเป็นเซียน แต่แล้วเขาก็ต้องมากลัดกุ้มกับเส้นทางสู่การเป็นเซียน เพราะว่าอยู่ดีๆมันก็พังทลายลงตรงหน้า แล้วเขาจะขึ้นเป็นเซียนได้อย่างไร ในขณะที่กำลังกลัดกลุ้มอยู่นั้นน่ะคัมภีร์ลับเล่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมาเป็นคัมภีร์สีขาว แล้วก็บอกให้เขาทำตามภารกิจ นายเอกของเราก็รู้สึกได้ว่าหรือว่านี่คือหนทางที่จะซ่อมเส้นทางสู่ความเป็นเซียน ดังนั้นเขาเลยอ่านภารกิจ ภารกิจข้อแรกที่ต้องกระทำก็คือ เขาจะต้องไปพบกับกู้เจี้ยนเซินหรือกู้จิวเยี่ยน ประมุขมัคคามาร บุรุษผู้สวมอาภรณ์ชุดสีแดงเข้มผู้เย่อหยิ่ง ในเนื้อเรื่องที่เราจะอ่านกันต่อไปเนี้ยค่ะเขาจะแบ่งเป็นโลกบำเพ็ญเพียรเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองมัคคา มัคคาสวรรค์และมัคคามาร ซึ่งทั้งสองมัคคาสามารถสำเร็จกลายเป็นเซียนได้ เพียงแต่ว่าวิธีการบำเพ็ญเพียรเนี่ยของทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต่างกันแค่นั้นเอง และคัมภีร์ลับอ่ะก็จะมีภารกิจขึ้นมาให้ทำเรื่อยๆนะคะ ช่วงแรกๆก็ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็ง่ายๆเนาะอย่างที่บอกข้อแรกก็ไปพบกู้เจี้ยนเซิน ข้อที่สองก็ให้ร่วมล่ำสุราจนเมามายกับกู้เจี้ยนเซินอืมข้อสามก็ให้ท่องเที่ยวไปที่ว่างจิ้นกับทะเลชิงไห่ ซึ่งเป็นพื้นที่ของมัคคาสวรรค์และก็มัคคามาร ในช่วงที่ภารกิจสามข้อโผล่ขึ้นมาเนี่ย เอาตรงนั้นนายเอกคือ คือคิดที่แต่แต่จะฆ่ากู้เจี้ยนเซินอย่างเดียว เพราะว่าเขารู้สึกว่ามัคคาสวรรค์กับมัคคามารเนี่ยมันไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ หรือว่านี่คือหนทางที่ที่คัมภีร์ต้องการให้เขากำจัดฝั่งมารแล้วก็จะได้สำเร็จกลายเป็นเซียนอะไรอย่างนี้ จนแบบคัมภีร์แม่งเริ่มเหนื่อยใจอ่ะเอกแม่งคิดแต่จะฆ่า จนต้องมีภารกิจข้อสี่ขึ้นมาประมาณว่า ห้ามฆ่ากู้เจี้ยนเซิน พอมีข้อที่สั่งห้ามฆ่ากู้เจี้ยนเซินใช่ปะนายเอกของเราก็ ก็ถึงเลิกคิดที่จะฆ่าคนได้อืมแต่แค่ละไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาจัดการใหม่ แล้วมันก็จะมีภารกิจขึ้นมาให้กระทำหลายๆอย่างขึ้นเรื่อยๆ โดยที่แต่ละข้อก็ยังมุ่งเน้นไปว่าห้ามฆ่ากู้เจี้ยนเซินอ่านอ่านไปเนี่ย อ่าช่วงแรกๆเราก็จะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะคัมภีร์นี้แม่งทำตัวเป็นคิวปิดหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละข้อคือแบบ โอ้ยมันดูน่ารักตะมุตะมีอะอย่างเช่นแบบ ให้ กู้เจี้ยนเซินอุ้มอย่างเงี้ย จงนอนกับกู้เจี้ยนเซินนายเอกรู้สึกได้เลยว่าเขาอยากฆ่าคัมภีร์ลับอันนี้มาก มันสมควรตายหลายหมื่นรอบจริงๆ เพราะแต่ละข้อนี่คือนายเอกแบบเหมือนจะรับไม่ได้เอออย่างเช่นข้อที่แบบให้มานอนใช่ป่ะให้นอนกับกู้เจี้ยนเซินนายเอกแม่งก็สั่งแบบเขาทื่อๆเลยให้มานอนใกล้ๆแล้ว เหมือนนายเอกก็รู้สึกว่าหรือว่า สวรรค์ต้องการให้เขาประสบกับเคราะห์รัก เพราะแต่ละข้อที่ที่คัมภีร์ให้ มอบภารกิจให้เนี่ยมันมันดูสื่อไปทางด้านนั้นทางนั้นเลย นายเอกเราเนี่ยคิดเลยนะว่าเคราะห์รักอะเขาไม่เคยกลัวแต่เขากลัวความลุ่มหลง เพราะอะไรเพราะว่านายเอกอะเขามีความ ชื่นชอบแบบชื่นชอบแบบ ชอบแบบมากชอบแบบลุ่มหลงเลยแหละเขาจะชอบอะไรที่เป็นสีแดงสีทองชอบถึงขนาดที่เขาไม่สามารถผ่านผ่านด่านการบำเพ็ญเพียรช่วงหนึ่งได้เพราะมัวแต่ไปเก็บสะสมของสีแดงสีทองนู่นนี่นั่น จนอาจารย์ของของนายเอกอะ ถึงกับลากนายเอกไปที่บรรพตว่านซิ่วเพื่อไม่ให้นายเอกลุ่มหลงกับเรื่องพวกนี้ นายเอกถึงบำเพ็ญเพียร จนสำเร็จเป็นประมุขมรรคาสวรรค์ได้ แล้วที่สำคัญนะพออ่านไปนะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ นายเอกลุ่มหลงแบบตาของพระเอกไงเพราะว่าพระเอกแม่งมีตาสีแดง ถึงขนาดที่แบบอยากจะควักตาของพระเอกเอากลับไปเก็บว่า โหดไปไหมพี่ แล้วพอเราวันอ่านไปใช่ปะเราก็จะรู้ว่าเอ้า พระเอกแม่งก็มีคัมภีร์ของฝั่งตัวเองเหมือนกัน เป็นคัมภีร์ที่ที่จะ ซ่อมแซม เส้นทางสู่ความเป็นเซียนเช่นกัน คัมภีร์ของฝั่งพระเอกก็จะเป็นสีแดง แล้วภารกิจของทั้งคู่อ่ะที่ให้ทำเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกันด้วย ทีนี้ภารกิจช่วงนี้ก็จะแบบฮาๆไม่รู้จะเอาฮาไปไหนอย่างเช่นแบบ ภารกิจให้มอบมังกรทองให้กับนายเอก ตอนที่พระเอกกำลังจะไปเอามังกรทองมามอบให้กับนายเอกใช่ปะตัวมังกรทองก็เสือกกลายเป็นเด็กน้อยตัวสีทองอลามเลย พระเอกแม่งก็รู้รู้สึกได้ทันทีว่าไม่ได้ละ ถ้าเอาเด็กน้อยตัวสีทองอลามไปให้นายเอกเนี่ยนายเอกจะต้องลุ่มหลงแน่ๆแล้วตัวเองอ่ะ สีแดงใช่ไหมใส่ชุดแดงตาแดงอะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบตกกระป๋องแน่ๆเพราะสีทองยังไงก็ต้องแบบเด่นกว่าก็กลัว นายเอกจะสวมหมวกเขียวเพราะว่าอย่างนั้น ถึงขนาดไปเอามังกรดำมาชุบสีทองเว้ยแล้วเอาไปมอบให้นายเอก แล้วคือภารกิจก็ไม่ผ่านไง คือฮาแล้วแบบ จะผ่านยังไงไปอ่านเอาเองแต่คือภารกิจนี้มันผ่านแหละ แล้ว มีอีกภารกิจหนึ่งที่แบบเราอ่านแล้วมันก็ฮาให้จุดธูปบุพเพ แล้วปล่อยให้อารมณ์ลุ่มหลง อ่านายเอกก็จุดธูปบุพเพเลยจุดธูปบุพเพแล้วทีนี้เขาก็เริ่มนะจะให้อารมณ์ลุ่มหลงก็จูบกัน จูบกันก็จูบกันนัวเลย อีพระเอกก็เจ้าเล่ห์ไง เขาก็ท่อง บทสวดมนต์สงบจิต เพราะว่าเขารู้สึกว่า ข้าจะไม่ให้ภารกิจนี้จบลงได้ง่ายๆอีนายเอกก็แบบก็จูบไปเถอะจูบอยู่ตั้งนานถึงขนาดคิดว่าเอ๊ะหรือพระเอกแม่งกามตายด้าน แล้วคือ ถึงขนาดที่แบบว่าจะขอดูขอดูของพระเอกเพราะว่ารู้สึกว่า เดี๋ยวข้าช่วยรักษาให้อะไรอย่างนี้จะได้แบบจะได้ผ่านภารกิจไง แล้วก็มาถึงภารกิจที่ดูจะมีสาระขึ้นมาบ้างนะคะ ภารกิจข้อนี้ก็คือการมอบครอบครัวให้กับเซินชิงเสียน พระเอกกับนายเอกก็เลย คุยกันว่าเอ๊ะหรือว่า เขาต้องการให้เราแต่งงานกัน แต่หากมัคคาสวรรค์กับมัคคามารแต่งงานกันแถมเป็นประมุขทั้งคู่เนี่ยมันคงจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้ว ดังนั้นพระเอกก็เลยเสนอความคิดเห็น ว่า ถ้าอย่างนั้นเราลงไปจุติกันที่โลกมนุษย์ดีกว่า เพราะว่าถ้าไปโลกมนุษย์เนี่ยเราก็จะสามารถแต่งงานกันได้ แต่ในโลกมนุษย์ไม่มีการแต่งงานระหว่างบุรุษ ดังนั้นพระเอกก็เลยให้นายเอกไปจุติในร่างของ ลูกสาวของจวนแม่ทัพ ส่วนตนเองนั้น ดันไปเป็นหัวหน้าโจร เออแล้วจะแต่งงานกันได้ไหม พ่อที่ไหน เขาจะให้ลูกแต่งงานกับโจร นะแต่แต่ภารกิจนี้ก็สำเร็จนะ อืมตอนที่ภารกิจนี้สำเร็จอ่ะ ก็ทำให้ นายเอกของเราเซินชิงเสียนะเปิดใจกับพระเอกมากขึ้น ดังนั้น ข้อที่สั่งห้ามไม่ให้ฆ่ากู้เจี้ยนเซิน ก็จึง สำเร็จไปด้วยเพราะว่าเขาก็ไม่มีจิตคิดสังหารแล้วเขารู้สึกขอบคุณที่กู้เจี้ยนเซินสามารถทำให้เขารู้จักคำว่าครอบครัวขึ้นมาได้ เล่มที่หนึ่งเนี่ยก็ตัดจบที่ ทั้งคู่ทำภารกิจสำเร็จไปถึงยี่สิบข้อ โดยที่ข้อยี่สิบเอ็ดก็โผล่ขึ้นมา ด้วยภารกิจที่ว่าให้ร่วมผ่านคืนวสันต์กับกู้เจี้ยนเซิน ซึ่งแบบนี่ก็มาเอาฮาอีกแล้วข้อนี้ ตอนที่กำลังเขากำลังจะ กันนะ นายเอกก็รู้สึกว่าเอ้า แล้วเหตุใดตนถึงต้องอยู่ข้างล่าง มีพระเอกเขาก็แบบให้เหตุผล ซึ่งก็ฟังดูดูมีเหตุผลนะให้เหตุผลว่ายังไงก็ต้องไปอ่านกัน เข้าสู่เล่มสองนะคะพระเอกของเราก็กลับไปที่วังเหวยซินเนาะไปเคลียร์งานราชการเนื่องจากทิ้งค้างมาถึงสี่สิบปี ตอนที่ลงไปจุติที่โลกมนุษย์เนาะ นายเอกของเราก็ก็ด้วยความเคยชินก็เริ่มคิดถึงเขาเริ่มเริ่มชอบเขาจริงๆขึ้นมา อืม แต่ข้อยี่สิบเอ็ดภารกิจข้อยี่สิบเอ็ดก็ยังคงไม่สำเร็จ ร่วมผ่านคืนวสันต์กับกู้เจี้ยนเซิน ไอ้ข้อยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันยังไม่สำเร็จยังไม่เท่าไหร่มันโผล่มาอีกสามข้อ ซึ่งสามข้อนี้ก็ ประมาณว่าให้เขา ผ่านคืนวสันต์เหมือนกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่ ข้อยี่สิบเอ็ดยังไม่ได้และอีสามข้อที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะสำเร็จได้ยังไง ดังนั้นก็ เว้นไว้ก่อนละกัน พวกข้อพวกนี้ก็เว้นเว้นไว้ยาวเลย และแล้วภารกิจที่ดูจะเป็นการเป็นงานก็โผล่ขึ้นมาอีกนะคะด้วยภารกิจที่ว่า ทำให้กู้เจี้ยนเซินหลงรักเซินชิงเสียนอีกครั้ง ครั้งนี้นะพระเอกของเราก็ตัดสินใจลบความทรงจำของตัวเองนะคะแล้วก็ ให้นายเอกที่มีความทรงจำเนี่ยทำยังไงก็ได้ ทำให้ตนหลงรักนายเอกอีกครั้ง โดยที่ ครั้งนี้ไปที่โลกมนุษย์เนี่ยพระเอกของเราก็เป็นฮ่องเต้น้อยนะคะส่วนนายเอกของเราก็เป็นท่านราชครู แต่อีเต้น้อยเนี่ยร้ายกาจมากนะคะมีความมีเล่ห์เหลี่ยม แล้วก็ ในสมองเนี่ยคือมีแผนการตลอดเวลา และที่สำคัญคือเขาไม่เคยเชื่อใจใครเลยแม้กระทั่งตัวนายเอกเองที่เป็นราชครูเพราะว่า อีเต้น้อยเนี่ยคิดแต่ว่าท่านราชครูเนี่ยทำดีกับตนเพราะว่าจะต้องหวังอะไรแน่ๆเลย ส่วนตัวนายเอกของเราท่านราชครูนะคะก็ พอมาอยู่เป็นราชครูใช่ปะก็เหมือนไปปลุกอารมณ์ความเป็นอาจารย์ของตนขึ้นมาเว้ยทำให้แบบเขาแบบหลงรักลูกศิษย์คนเล็กเปรียบอีเต้น้อยเป็นเหมือนลูกศิษย์คนเล็กของเขาอะไรอย่างนี้ ความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็แบบราวกับบิดาชราที่ลุ่มหลงลูกคนเล็กอะ ซึ่งมันจะสานความสัมพันธ์ต่อได้ยังไงถ้าถ้ายังเป็นความสัมพันธ์แนวนี้เนาะและด้วยช่วงอายุที่ห่างกันถึงสิบสองปี นายเอกก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรช่วงนี้เดี๋ยวรอให้โต แล้วพอ อีเต้โตใช่ไหม นายเอกก็รู้สึกว่าอ่ะถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำให้พระเอกหลงรักตน ดังนั้นเขาก็พยายามยั่ว พยายามอ่อยพยายามยั่วตลอดเลยแต่คืออีพระเอกแม่งก็กดข่มความรู้สึกตัวเองไว้เพราะว่าเขารู้สึกว่าท่านราชครูสูงส่ง แถมดูแลเขามาตั้งแต่เล็กเออจะทำเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไรอะไรอย่างนี้แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งคือแบบนายเอกของเรานะก็พยายามอ่อยอ่ะพยายามชวนไปแช่น้ำพุร้อนตอนที่กำลังจะถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วหันมาอีกทีเว้ยอีเต้คือแบบ หนีไปแล้วจ้าคือแบบเออปล่อยให้นายเอกแบบเก้อมาก นายเอกถึงถึงขนาดแบบโมโหอะโมโหแล้วว่าแบบ ตนแม่งจะหนีกลับบรรพตว่านซิ่วแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะลากพระเอกกลับบรรพตว่านซิ่วด้วยไม่ต้องไปทำมันแล้วภารกิจความรักเนี่ย ยากเย็นเหลือเกิน แต่แบบมันไม่ได้ไงแล้วหลังจากตอนนั้นใช่ปะพระเอกก็ก็หลบหน้าท่านราชครูตลอด จน นายเอกรู้สึกว่าไม่ได้แล้วจะต้องคุยกันแล้วว่าเหตุใดถึงยังถึงต้องหลบหน้ากันขนาดนี้ช่วงที่ตามหาฮ่องเต้อยู่น่ะเพื่อที่จะคุยเนี่ย นายเอกของเราอ่ะก็ไปเห็นว่าฮ่องเต้อยู่กับสาวงามคนนึง กำลังพูดคุยกันหนุ่งกันหนิงเลยแหละนายเอกเขาก็หึงจ้า หึงขึ้นมามาว่าแบบ จะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายจะตายเพื่อกลับบรรพตว่านซิ่วแล้วปล่อยให้อีเต้เนี่ยอยู่กับสาวงามอยู่กับวังหลังของตนไปทีนี้มันก็เกิดเสียงโวยวายโวกเวกไงขันทีโวยวายท่านราชครูจะกระโดดน้ำอีฮ่องเต้ก็หันมาเห็นเข้าเจอนายเอกเข้า ก็วิ่งตาม แล้วช่วงที่ วิ่งตามนะเขาก็คว้ามือนายเอกได้ใช่ปะ แล้วเขาก็แบบเหมือนแบบอารมณ์แบบมันเมาอะแล้วก็กดข่มความรู้สึกตัวเองที่จริงๆเขาก็ชอบท่านราชครูนะเออแต่กดข่มความรู้สึกตัวเองมานานไง ก็ จุ๊บกัน เขาก็จุ๊บกันใช่ป่ะหลังจากที่จุ๊บกันก็จุ๊บกันกลางสาธารณชน ก็มีขันทีมีสาวงามอยู่เป็นสักขีพยานเต็มไปหมดเลย หลังจากจุ๊บกันเสร็จก็ลากกันไปที่ห้องจ้า ใช่ค่ะโคมค่ะ <laughs> แต่ภารกิจนี้ ก็ยังคงไม่สำเร็จ เพราะอะไรก็ต้องไปอ่านนะคะว่าทำไมยังคงไม่สำเร็จ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันขำขำส่วนหนึ่งก็คือ นายเอกอ่ะเขารู้สึกเขารู้สึกนะว่าพระเอกอ่ะพละกำลังก็ดีรูปร่างก็กำยำนี่แค่ นัวเนียกันยังไม่ทันยังไม่ถึงขั้นสุดท้าย ตนก็เหนื่อยแทบตายแล้ว หากกระทำถึงขั้นสุดท้ายนะมีหวังตนเองคงได้ตายกับบรรพตว่านซิ่วไปแล้วคือนายเอกรู้สึกว่ามันคงเป็นการตายที่อนาถที่สุด เออ คือห้า เหตุผลที่ภารกิจครั้งนี้ยังไม่สำเร็จอ่ะ มันเป็นเพราะว่าพระเอกอ่ะ การที่เขาลงมาโลกมนุษย์ครั้งนี้เขาเหมือนคนโรคจิตอ่ะ เพราะว่าเติบโตมากับความหวาดระแวงแล้วไม่สามารถเชื่อใจใครได้เลย แม้กระทั่งตัวนายเอกเองเขาก็ไม่เคยเชื่อใจ ตัวพระเอกเหมือนเป็นคนที่แบบคิดเองเออเองหาเหตุผลเองอ่ะคิดไปต่างๆนานามีเคยมีครั้งหนึ่งเขาถึงขนาดคิดว่านายเอกอ่ะจริงๆแล้วอ่ะชอบกับอดีตฮ่องเต้ แล้วเห็นตัวเองอ่ะเป็นเป็นเหมือนตัวแทนของอดีตฮ่องเต้อะไรอย่างนี้ เออนายเอกทำดีขนาดเนี้ยแต่แบบ ไม่สามารถอธิบายได้ว่าที่ทำดีกับพระเอกเพราะอะไร มันมันน่าสงสาร เอาจริงๆสงสารทั้งคู่อ่ะ ตอนแรกสงสารพระเอกอะแต่แบบพระเอกมึงหยุดคิดก่อนมึงคิดอะไรเยอะนายเอกพิสูจน์ตัวเองตั้งหลายครั้งแต่แล้วภารกิจนี้ก็ก็สำเร็จแต่แบบ กว่าจะสำเร็จคือมันมันมันเศร้าอ่ะการลงมาโลกมนุษย์ครั้งเนี้ย ไม่ได้จบดีแต่ก็สำเร็จภารกิจนั้นได้ หลังจากที่เสร็จภารกิจนะคะก็มีภารกิจข้อยี่สิบหกก็เด้งขึ้นมาอีก นะคะซึ่งภารกิจข้อนี้เนี่ยถึงกับทำให้นายเอกของเรางอนขึ้นมาเลยทันที ด้วยภารกิจที่ว่า ทำให้กู้เจี้ยนเซินเชื่อใจ จะไม่งอนได้ยังไงใช่ไหมเพราะว่าภารกิจก่อนหน้าก็คือการทำให้กู้เจี้ยนเซินหลงรักถึงสองครั้ง ก็ทำผ่านมาแล้วเหตุใดพระเอกเราถึงยังไม่เชื่อใจอีก ตัวพระเอกเองก็ก็รู้สึกว่าแล้วความเชื่อใจคืออะไร ตนจะต้องทำยังไง นายเอกก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือจะเกี่ยวกับ เหตุการณ์การฆ่าล้างสำนักซึ่งพระเอก ไม่มีความทรงจำในช่วงนั้นเลย เขาบอกว่าความทรงจำของของตนนั้นได้ถูกปิดผนึกไว้ นายเอกก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราไปเปิดผนึกความทรงจำกันดีกว่าแต่การจะเปิดผนึกความทรงจำได้เนี่ยก็จะต้องเข้าไปที่จิตมารของของฝั่งพระเอก ดังนั้นเล่มสองก็จะปิดจบที่ เซินชิงเสียนและกู้เจี้ยนเซินเข้าไปในจิตมารของ กู้เจี้ยนเซิน นะคะ โดยที่ไปในช่วงก่อนที่จะเกิด การฆ่าล้างสำนัก เข้าสู่เล่มสามนะคะหลังจากที่เซินชิงเสียนเข้าไปในจิตมารเนี่ย เขาก็ไปอยู่ในสำนักว่านฝ่า ซึ่ง เป็นช่วงที่เขากำลังบำเพ็ญเพียรตอนนั้นอาจารย์ของของนายเอกก็ยังคงอยู่ เออแล้วตัวเซินชิงเสียนเองก็ได้พบกับเด็กชายที่มีในตาสีแดงเป็นครั้งแรก ซึ่งก็คือกู้เจี้ยนเซิน พระเอกของเรามันมีเรื่องราวเนาะต้องไปอ่านกัน ตรงช่วงเนี้ยซึ่งเป็นเรื่องราวที่สำคัญมากเพราะว่าบางเหตุการณ์ตัวนายเอกเองกลับจำไม่เคยได้เลยว่า ว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่ทำไมนายเอกถึงจำไม่ได้ว่าเคยเจอกับพระเอกตั้งแต่ ตั้งแต่เด็ก อ่านช่วงเนี้ยมันมันบอกเลยว่าแบบ มันทำให้เราน้ำตาซึมเลยอ่ะเออมีประโยคนึงที่แบบเราอ่านแล้วแบบเราเออเราเราเศร้าอ่ะคล้ายกับว่าเคยสัญญาไว้กับใครสักคน ว่าตนจะสวมอาภรณ์สีที่เขาชอบ ส่วนคนผู้นั้นก็จะสวมอาภรณ์สีที่ตนชอบ อืมอ่านแล้วก็แบบ น่าสงสาร กว่าจะรู้เรื่องทั้งหมดในจิตมารก็ทำเอาฉันร้องไห้ไปยกหนึ่งแล้วอะ ชีวิตของพระเอกแม่งโคตรรันทดเลยอะ ด้วยร่างมือโลหิตที่ที่มีพลังที่แข็งแกร่งใช่ไหมมันกลับต้องแลกมาด้วยการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากๆตัวพระเอกดูแบบ ดูเป็นชีวิตที่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายมากอะ ทุกคนต้องไปอ่านเอาเองเพราะว่าเราบอกไม่ได้มันสำคัญมากจริงๆถ้าบอกมันก็ไม่สนุกอะแต่บอกได้เลยว่าเออช่วงนี้เศร้าจริงๆหลังจากที่ภารกิจทำให้กู้เจี้ยนเซิน เชื่อใจสำเร็จลงนะคะภารกิจใหม่ก็กระเด้งขึ้นมาอีกครั้งด้วยภารกิจที่ว่า ทำให้เซินชิงเสียนหึงหวง บอกได้เลยว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างยาก นะด้วยความที่ตัวนายเอกของเราน่ะ มีความรู้สึกที่แบบแบ่งแยกชัดเจนรักคือรักไม่รักก็คือไม่รัก แล้วพระเอกของเรานะคะก็ก็รู้สึกได้ว่าเขาไม่อาจ ทำกับคนอื่น หมายถึงว่าเขาไม่สามารถ ทำให้ ทำเป็นว่าชอบพอคนอื่นแล้วให้นายเอกหึงหวงได้ หรือต่อให้ตนกระทำขึ้นมาจริงๆเขาก็เชื่อว่านายเอกคงฆ่าเขาก่อนที่จะหึงหวงแน่ๆดังนั้นครั้งนี้ก็ไปโลกมนุษย์อีกเช่นเคย โดยที่นายเอกของเรานะก็ทำการปิดกั้นความทรงจำและขอเลือกกายเนื้อด้วยตนเองซึ่งการเลือกกายเนื้อครั้งนี้นี่แหละที่แบบมันฮาจริงๆ คือจริงๆนายเอกก็เลือกเลือกปกติอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแปลกเลยนะแต่ผลที่มันออกมาคือมันฮาไงอย่างเช่น เขาขอเลือกให้พวกเขาทั้งสองคนน่ะมีฐานะที่เท่าเทียมกัน ก็อ่าได้พระเอกก็เป็นห้องเอ่อพระเอกก็เป็นองค์ชาย นายเอกก็เป็นองค์ชายเพียงแต่ว่าพระเอกเป็นองค์ชายที่มาตีแคว้นของนายเอกไง และอีกข้อหนึ่ง นายเอกเขาก็ขอให้ พวกเขาทั้งคู่มีวาสนาได้ครองคู่กัน อาจารย์ก็ได้ครองคู่กันเพราะว่า หลังจากที่แคว้นของ พระเอกเนาะมาตีแคว้นนายเอกเขาก็จับนายเอกมาเป็นนายนายบำเรออืม ครั้งหน้าอย่าอย่าอย่าทำเลยนะประมุขนะประมุขเหรียญหัวและภารกิจเนี้ยมันก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะจบได้ง่ายๆอ่ะจริงๆมันน่าจะจบได้ง่ายๆใช่ไหม ก็ด้วยความที่ว่าตัวพระเอกอ่ะเขาไม่กล้าที่จะทำให้ นายเอก หึงหวงเพราะว่าแค่นายเอกขมวดคิ้วอ่ะพระเอกแม่งก็รู้สึกเสียใจแล้ว กลับกลายเป็นว่าตัวนายเอกอ่ะ ทำให้พระเอกเราก็อยู่ในไหน้ำส้มซะมากกว่ากลายเป็นตนเองอ่ะหึงหวงนายเอกตลอดเวลาแต่แต่แล้วภารกิจเนี้ยแม่งก็ก็สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะเพราะว่าพระเอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปทำให้นายเอกหึงหวงเขาตอนไหน ต้องไปอ่านเอาเองเอออันเนี้ยตอนเนี้ยคือแบบฮาจริงๆเอ้าหึงแล้วหลังจากที่ภารกิจ สำเร็จไปแล้วใช่ไหมก็มีภารกิจใหม่เด้งขึ้นมาอีก นะคะซึ่งภารกิจใหม่ครั้งนี้ถึงกับทำให้พระเอกกับนายเอกของเรามองหน้ากันเลยว่านี่มันภารกิจบ้าบออะไรเพราะว่า มันสั่งให้เขามีความสัมพันธ์ที่ต่างวัยกันแล้วต่างวัยอย่างเดียวไม่พอนะตัวนายเอกจะต้องเลี้ยงดูพระเอกมาด้วยเอาง่ายๆคือเลี้ยงต้อยพระเอกมา ซึ่ง ครั้งนี้ก็ไปโลกมนุษย์เช่นเคย แต่การไปโลกมนุษย์ในครั้งนี้กลับไปอยู่ในยุคปัจจุบัน จากที่แบบอยู่ยุคโบราณมาใช่ไหมคราวนี้ก็มาในยุคปัจจุบัน แล้วตอนที่ นายเอกกำลังใช้จิต หาพระเอกเนี่ยเขาก็พบว่าพระเอกยังไม่ได้เกิดอยู่ในท้องของผู้หญิงคนหนึ่งตัวนายเอกก็เลยตัดสินใจช่วยผู้หญิงคนนี้ไว้ แล้วก็ พามาดูแลแต่การจะดูแลแม่และเด็กที่กำลังจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินตัวนายเอกของเราก็พยายามหางานที่เหมาะกับตัวเอง แล้วก็ใช่ค่ะ ประมุขมรรคาสวรรค์ของเราเปิดดูดวงออนไลน์และที่สำคัญดังด้วยดังในโซเชียล หลังจากที่พระเอกเกิดใช่ป่ะตัว นายเอกเราก็ต้องคอยป้อนนมป้อนอะไรเออคือเลี้ยงเลี้ยงตั้งแต่แบบเบาะจริงๆเพราะว่าตัวพระเอก ชอบที่จะอยู่กับนายเอก แล้วก็จบเล่มสาม เข้าสู่เล่มสี่นะคะ หลังจากที่นายเอกของเรานะพาแม่และเด็กเนี่ยมาเลี้ยงดูใช่ไหมมาดูแล กลุ่มคนที่ตามล่า ก็ยังคงตามล่าอยู่นายเอกก็ต้องพา แม่และพระเอกเนี่ยหนี ช่วงนี้ก็จะแบบเหมือนพลิกผันนะเพราะว่าตัวนายเอกอะด้วยความที่พอ จะหนีให้พ้นจากกลุ่มคนนี้ก็ต้องไปพึ่งพึ่งอำนาจของตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่ง ตอนที่นายเอกไปพึ่งบารมีของตระกูลนี้ก็คือ เหมือนเขาก็ไปทำงานให้กับตระกูลนี้นั่นแหละ ด้วยการไปไปคอยดูแลกิจการทางด้านมืดซึ่งอ่านช่วงนี้มันก็จะได้อารมณ์อีกอีกแนวหนึ่งเลยอ่ะเออประมาณว่า รักวุ่นๆของมาเฟียใหญ่กับบุตรบุญธรรมของเขาอะไรอย่างนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนึง แล้วช่วงนี้จะเป็นอะไรที่เอออ่านแล้วก็จะสงสารพระเอกนิดนึงเพราะว่าต้องคอยกดข่มอารมณ์ตัวเองตลอดทั้งนั้นที่แบบ เขารักนายเอกแล้วภารกิจเนี้ยก็ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีในเล่มสี่เนี่ยพอเราอ่านไปช่วงหนึ่งอ่ะมันก็จะพูดถึงปริศนาของแคว้นหลานฝู ซึ่งเป็นแคว้นที่ล่มสลายไปแล้ว แล้วตัวของพระเอกกับนายเอกก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมคือ คือพวกเขาไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับแคว้นนี้เลย หรือจะเกี่ยวกับร่างหมื่นโลหิตของของตัวพระเอกอีก ดังนั้นพวกเขาก็เลยตัดสินใจเข้าไปในจิตมารเพื่อเพื่อไปหาความจริงว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแคว้นหลานฝู ตอนที่นายเอกเข้าไปก็จะเป็นช่วงที่อาจารย์ สั่งให้ นายเอกเนี่ยไปกางข่ายอาคมที่แคว้นหลานฝูการไปในครั้งนี้ก็จะมีลูกชายของเพื่อนสนิทของอาจารย์เนี่ยมาช่วยด้วย ซึ่งก็คือกู้เจี้ยนเซินอีกนั่นเองเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เขาถล่ม สำนักว่านฝ่าในคราวที่แล้ว และก็อีกเช่นเคยพวกเขาลืมเลือนเหตุการณ์นี้ไปคราวนี้ก็กลับมาตกหลุมรักกันอีกครั้ง เอาจริงๆเนี่ยแคว้นหลานฝูเนี่ยเรื่องราวของแคว้นหลานฝูเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเขาเลยเพียงแต่ว่าในช่วงที่ เซินชิงเสียนเนี่ย ตกหลุมรักกู้เจี้ยนเซินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาอ่ะใช้วิชาผนึกใจอยู่ ซึ่งวิชาเนี้ยหากมีความรักในช่วงนั้นน่ะมันจะเกิดผลสะท้อนของวิชา ทำให้นายเอกของเราเนี่ยอาจถึงตายได้แล้วพระเอกก็รู้ถึงผลลัพธ์ของวิชานี้ดังนั้นรักครั้งนี้ของเขาจึงจบกันแบบ จบแบบเจ็บๆอ่ะ น่าสงสารทั้งคู่บอกเลยรอบเนี้ยแถม นายเอกของเราอ่ะ ค่อนข้างใจสลาย จากเหตุการณ์นี้เลยนะเพราะว่า ต้องไปอ่าน ว่า ถ้าเราอ่านตั้งแต่ต้นเรื่องเราจะรู้เลยว่า นายเอกดูเป็นคน ไร้จิตใจอ่ะเพราะอะไรมันมันจะเชื่อมโยงกันหมด จากเหตุการณ์นี้เลย เข้าสู่เล่มห้านะคะเล่มจบของเรานะ หลังจากที่ออกมาจากจิตมาร พระเอกกับนายเอกของเราก็รู้สึกได้ว่าพวกเขาอะ ฆ่ากันมาหลายครั้งมาก ทำให้กู้เจี้ยนเซินเนี่ย รู้สึกที่อยากจะมีชีวิตที่ยาวนานขึ้น และหากจะมีชีวิตที่ยาวนานขึ้น พวกเขาจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อเข้าสู่การเป็นเซียน เพราะหากพวกเขาไม่สามารถบำเพ็ญเพียรเป็นจนเป็นเซียนได้เนี่ย อายุขัยของพวกเขาก็จะจบลงแล้วก็ดับสูญไป ดังนั้นก็ต้องมาทำภารกิจกันให้สำเร็จ ภารกิจที่ค้างมาจากเล่มสี่นะคะ ก็คือการที่กู้เจี้ยนเซินจะต้องป่วยระยะสุดท้าย และหนีจากเซินชิงเสียไป ครั้งนี้พวกเขาก็ตัดสินใจลงมายังโลกมนุษย์อีกเช่นเคย โดยที่การมาครั้งนี้ก็จะมาอยู่ในยุคอนาคต ตัวพระเอกเองก็คราวนี้พระเอกแบบไม่ใช่คนอ่ะ เออไปอ่านกันเอาเองว่าว่าว่าเป็นยังไง ก็เหมือนเป็นอีกแนวหนึ่งไปเลย แล้วภารกิจครั้งนี้ก็จบด้วยด้วยดี เช่นเคย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนเราไหมนะ ในช่วงเล่มห้าเนี่ย มันจะมีพูดเกี่ยวกับแนวคิดตรรกะอะไรอย่างเงี้ยเยอะจนเราอ่านแล้วเราก็มึน พูดเกี่ยวกับเรื่องมรรคาทั้งสองฝั่งการบำเพ็ญเพียรนู่นนี่นั่นเราบอกได้เลยว่าเล่มห้านี่เราแทบจะอ่านแบบผ่านๆไม่ได้ไม่ค่อยได้เจาะลึกอะไรมาก เพราะว่าพอเราพยายามจะจับใจความมันแล้วเราก็ก็ไม่เข้าใจ เราก็เลยใช้วิธีอ่านแบบผ่านๆแล้วเดี๋ยวให้เนื้อเรื่องมันค่อยๆเล่าของมันเอง สรุปนะคะ นิยายเรื่องนี้จบ happy ending นะคะ พวกเขาสามารถบรรลุสู่การเป็นเซียนได้ แถมตอนที่บรรลุเนี่ยก็ก็เหมือนแบบฉุกคิดได้ อยู่ดีๆก็ เออสำเร็จกลายเป็นเซียนได้เลย แล้วก็ทำภารกิจสำเร็จทุกข้อที่ที่ต้องทำอย่างที่บอกนิยายเรื่องนี้ เป็นนิยายที่อ่านเพลินๆ ไม่ได้ดราม่าอะไรหนักหน่วงนะคะ แต่ก็ทำให้เรามีมีอารมณ์ร่วมที่หลากหลายอยู่ เออมีมีสุขมีเศร้ามีอะไรอย่างนี้ แล้วที่สำคัญตัวพระเอกของเรื่องเนี่ยกูเจนเซินนะก็เป็นแนวแบบคลั่งรักหนักมากนะ รักนายเอกเหลือเกิน แทบจะประคองไว้กลางฝ่ามือ อมไว้ในปาก วางไว้ที่จุดสูงสุดของหัวใจประมาณนั้นเลย ส่วนตัวนายเอกของเราเองเนี่ยก็ยั่วเก่ง อ่อยเก่ง เอากันตลอดนะคะ มีแทบทุกเล่ม แต่โคม โคม โคม ใช่ค่ะ โคม โดยรวมก็น่ารัก แต่แต่เราเองเราเราแพ้ทางนิยายที่บรรยายพวกตรรกะพวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆไง เออเพราะเพราะว่าเวลาเราอ่านอะไรอย่างเงี้ยเยอะเราก็สมองเราก็จะเริ่มทำงานช้าลง เราก็จะเริ่มมึน ก็จะเริ่มติด มันก็จะติดแค่ช่วงเล่มห้านิดนิดหน่อยเท่านั้นแหละ อืม ก็อ่านผ่านๆ ตรงช่วงตรงช่วงนั้นก็จะอ่านผ่านๆไปอย่างที่บอก ตัวนิยายเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ คนที่อยากอ่านอะไรที่หลากหลายนะเพราะว่าพระเอกกับนายเอกคือ กลับมา เกิดบ่อยมาก มันก็จะทำให้เราได้อ่านนิยายที่แบบหลากหลายแนวในเล่มเดียวกัน ดังนั้นใครที่ชอบอ่านแนวนี้นะก็ หามาอ่านได้เลยนะคะขึ้นสวรรค์ทั้งทีต้องมีรัก แล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าหากเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรก็ได้นะคะเป็นกำลังใจให้กับปาเสอด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ